สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะหลามบอนหรือว่าแกงบอนหวานนะเจ้า อันนี้ก็หน้าตาบอนหรือคูนนะเจ้า วัตถุดิบหลักของเฮานะเจ้า มีบอนผาเนาะ แคบหมูข่านะเจ้า มะขามเปียกนะเจ้า ในส่วนของบอนเนี่ยเราก็จะมาลอกเปลือกให้ก่อนนะเจ้า เราก็ใช้ทั้งต้นทั้งใบนะเจ้า ทั้งหมดเลยนะเจ้า ไปล้างน้ำทำความสะอาดให้ก่อนนะเจ้า แล้วก็เอามานึ่งนะเจ้า จะต้มก็ได้นะ ต้มก็ต้องจะเละนะเจ้า แต่นึ่งมันจะสะเด็ดน้ำมากกว่านะเจ้า ความควันก็มันก็จะลงไปกับหม้อนึ่งนะเจ้า ปิดฝานะเจ้า เราก็จะนึ่งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเป็นอย่างน้อยนะเจ้า เราบ่ได้นึ่งแค่สุกนะเจ้า เราจะนึ่งจนเละเลยนะเจ้า อ่า อันนี้ก็เละได้ที่แล้วนะเจ้า เทใส่ภาชนะพักไว้ก่อนนะเจ้า มาดูในส่วนเครื่องแกงนะเจ้า ก็บ่มีอย่างนักเนาะ ก็มีกระเทียมนะเจ้า หอมแดงหั่นซอยใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยพริกแห้งเนาะ จะใช้เป็นเม็ดก็ได้ จะใช้เป็นผงก็ได้สุดแล้วแต่นะเจ้า กะปิใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยชูรสเล็กน้อยนะเจ้า น้ำปลาฮ้าใส่ลงไป ใส่นักเห็นน้อยแกงเมืองนะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็มาดูในส่วนเครื่องเคียงต่างๆนะเจ้า ก็จะมีข่านะเจ้า ฟักบางๆนะเจ้า แล้วก็สับให้ละเอียดนะเจ้า อ่า หั่นข่าเสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยแคบหมูเนาะ จะใช้วิธีสับก็ได้วิธีทุบก็ได้นะ ก็สุดแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านนะเจ้า อ่า เทใส่ภาชนะรวมๆกันไปเลยนะเจ้า ย้ายไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า กระเทียมลงไปเจียวเนาะ หอมขึ้นหอมขึ้นดีแล้วก็เอาทุกอย่างลงไปผัดนะเจ้า อ่า ใส่ลงไปเลยนะเจ้า คราวนี้เราก็จะมาผัดมาคั่วแล้วก็ตีบอนให้จนเละนะเจ้า ใช้ทัพพีน่ะซ้ำๆๆๆๆให้มันเละนะเจ้า แกงบอนหรือหลามบอนนี่จะ อ่า เนื้อจะเนียนจะละเอียดนะ คือ คือทำให้เละไปเลยนะเจ้า อ่า บอนนี่ก็ใช้ได้หลากหลายชนิดนะเจ้า จะใช้เป็นยอดบอนก็ได้ ยอดคูนก็ได้ ยอดเผือกก็ได้นะเจ้า น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปเลยนะเจ้า มันจะส้มน้ำอ่อมล่อมนะเจ้า แกงบอนนะเจ้า แล้วมันก็มะขามเปียกนี่จะช่วยตัดความคันด้วยนะเจ้า อย่างที่บอกนะเจ้า แกงบอนนี้ใช้ได้ทั้งยอดคูน ยอดเผือก บอนบ้าน บอนผา หรือว่าบอนหวานนะเจ้า และส่วนใหญ่ก็นิยมเอามานึ่งมากกว่าจะต้มนะเจ้า ความคันจะลดลงเนาะ แคบหมูใส่ลงไปเลยนะเจ้า จะใช้เป็นหนังวัว หนังหมู อ่า ตีนหมูก็ได้ หูหมูก็ได้ ได้หมดนะ หลามบอนนะใส่ได้หมดเลยนะเจ้า ใส่นักๆมันถึงลำนะเจ้า อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดเลยนะเจ้า ก็คือตีบอนให้เละนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน มาชิมรสชิมชาติเนาะ จางยังใส่ลงไป ถ้าบ่จางอย่างก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลย กินกับบ่าแคว้งขมนี่ปึ้งขนาดนะเจ้า